โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ นี่วันนี้อยู่กับผม Light Disc Channel นะครับ วันนี้ว่าผมจะมาลองเล่นเกมAttack on Battlefield Online นะครับ โอเค มาเริ่ม tutorial กันเลย ยังไม่เคยเล่นเลยนะเนี่ย อะไรเนี่ย อันนี้เหรอ อ๋อ ประมาณนี้เหรอ เลื่อน อ๋อ เลื่อนนู่นเลื่อนนี่ อ๋อ อะไรเนี่ย map Green make mark ไปตรงจุดสีเขียวอ่ะ โอ้ ตรงนั้นนั่นเอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมุนหน้าจอก่อนเล่นไม่เป็น ไปแล้ว ถึงแล้ว ไงต่อ มันจะให้ฆ่าไททันเหรอ อะไรเนี่ย อะไร อะไรเกียร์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  tap hook ให้แตะ อ๋อ แตะหน้าจอ มันก็จะยิงสลิงไปเนาะ แล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเพื่อบิน โอเค พอเข้าใจละ เริ่มเข้าใจเอา อ๋อ นี่คือหลอดแก๊สเหรอ เออ ออกซิเจน อ๋อ ออกซิเจนนั่นเอง มันจะหมดแล้ว อะไรประมาณนั้น Keep it up ทำให้มันว่าง ทำให้ถังว่าง อะไรประมาณนั้นนะ ยิงไป วิ่เอาว่างละ ไงต่อ แทงรีบ แทงหมดละ ตอนนี้จะอ๋อ กดตรงนี้เพื่อจะ อันนั้น อ๋อ โอเค โอเค ออกซิเจนเต็มแล้วเย่ ต่อไป ยักษ์เหรอ จะเจอยักษ์อะไรสักอย่าง เนี่ย JN Move อ๋อ อยู่ด้านหลังนี่เอง ด้านขวาเรดาร์อะไรก็ไม่รู้ หมุนจอก่อนดิ ตัวนี้อัดอยู่ใช่ไหม โอเค ให้ค่าไททัน โอเค ไป ไปเลยสิครับ รออะไร ยักษ์อยู่นู่นไง โอ้ไกล จืบไปดิครับ เงียว โอ้ยไปแล้ว โอ้ยยักษ์นี่หว่า เหมือนยักษ์กำลังโดนคุมอะไรอยู่ประมาณนั้น อ๋อ ให้ฆ่าใช่ไหมเนี่ย โอเค อะไร อะไร up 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 ก็ไม่รู้ look the button ตรงนี้เหรอ เพื่อดูไททันประมาณนั้น ด้านหลังของยักษ์ อ๋อ เหมือนจะเป็นจุดยิงมั้ง Try to get อ๋อ ตรงเท้าอ่ะ ไปเลยดีครับ อ้าว อะไรไหม อ๋อ ไปด้านหลังแล้ว อะไรต่อ action อ๋อ ตรงนี้คือฟันขา อะไรประมาณนั้น แล้วก็แตะไปที่หลังคอ แล้วก็ไปเลย เอาแล้วใครไลน์มาวะ เกิน อ๋อ ไปอยู่ตรง point เมื่อกี้อ่ะ เลยละ โอ้เล่นไม่เป็นจริงๆนะเนี่ย แล้วมันหมุนจออะไรยังไงเว้ย โอ้ยมัวละ โอเคมาแล้ว ไงต่อ tap on เบ แตะอุ้ย finish it กด อ๋อ ถ้า ยิงสลิงได้แล้วก็กดตรงนั้นเลย โอ้ยไอแป๊บหนึ่งนะครับ <coughs> อ๋อ น่ะพอจะเล่นเป็นละตอนเนี้ย ใจแอนโอ้ยักษ์อยู่ด้านหลังนี่หว่า หมุนจอ ไป ยิงสลิงถึงไหม ให้ฆ่ายักษ์หนึ่งตัว ให้ฆ่าไททันหนึ่งตัวอะไรประมาณนั้น โอ้โห พุ่งเลย พุ่งแล้วเสียแก๊สเลยนิดหนึ่ง โอ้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  โอ้ยยักษ์อยู่ไหนวะไอ้ไททันอยู่ตรงนู้นนี่หว่า บินมาผิดที่แล้ว เอ้ยไป เอ้สไลด์ติดไฟ เอาเอาลื่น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 เลย มันจะสไลด์ไปไหนของมันวะ แกจะหมดโลก Can take another one like that โอเคไททัน สวัสดีฮะ เจอแล้ว ไปดีครับ ไปเลยอ๋อเลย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  Oh no look like the giant hat you อะไรมีคุณสักอย่างว่ามันจะจับเราเหรอ เลื่อนขึ้น แล้วก็เลื่อนขึ้นแล้วก็ โอเค หัน ตอนนี้มันไปไหนก็ไม่รู้ โอ้ย ไปไหน เอา เอาอะไรวะ เอ้ย เอโอเค ฟันขาได้แล้วมั้ง ไป ไปเลย ชิ่ง เอาไม่โดน กำ เล็งไป บิน บินข้ามคอ เล็งไปตรงคอแล้วก็ ยิง โอ้ยเลย เออทำไมมันเล่นยากจัง เงี้ยวลอดตูดไททัน โอเค เลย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  what up เงี้ยวแก๊สจะหมดแล้วเนี่ย โอเค เหมือนจะต้องกดค้างนะ <coughs> โอ้ย เล่นนานเนาะเกมเนี้ย <coughs> perfect ด้วย Warrior ไป วิว อะไรต่อ มันจะให้โหลด โหลดอะไรสักอย่าง loading เอา มืด ดำมืด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเอามืด เดี๋ยวตัดคลิปแป๊บนึงนะ ตอนที่มันมาแล้ว โอเคครับ มาต่อกัน <coughs> โอ้ เมื่อกี้มัน เอ้า อะไรวะ What เช็ค mailbox ดิ เมื่อกี้มันอันนั้น มันไม่มาสักที ผมเลยออกเข้าใหม่กันเลยนั่นแหละ โอเค กดโอเคไปเอาเสียงดังไปไหนวะ เออ ช่างมันเดี๋ยวก็เบาละ ลดเสียงแป๊บนึง ดีๆ มันให้ไป tutorial ใหม่ดิ นี่คืออะไร เหมือนเคยเห็นเขาเจ้าบอกนะ อันนี้คือ character ลองดิ <coughs> โอ้ย เข้าไปดู character ลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่หวยเมืองไทยใช่ไหม อะไรเนี่ย Console machine not enough โอ้ไม่มีเงิน Buy gold tap here โอ้ยซื้อตังค์ตรงนี้เนาะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกจากร้านก่อน 7 นาทีละ 7 นาทีเกือบ8 นาที โอเค อันนี้คืออะไร Accept mission นี่คือเอาอะไรก็ไม่รู้ อันนี้คือดาบอะเบสโตไปดูดิ Sorry sorry อะไรเนี่ย20อะ โอ้20เบสอะไรบุ๊นี่เหรอ อะไรก็ไม่รู้ ดาบดูยาวนะเอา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 ดูดาบ Attack 15 Walking Speed อู้อันนี้ดีเนี่ย ไอ้ดาบยาวยาวยาวเนี่ยอันนี้ยิ่งดี ปิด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  <coughs> โอ้ย open ดิ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวช่างมันออกจากร้านก่อนพอมีเงินค่อยมาซื้อ <coughs> โอ้ย ตอนนี้ผมเป็นไข้นะ <coughs> โอ้ย เดี๋ยวเล่นดิ เดี๋ยวลองดูตั้งค่าดิ มีแค่ตั้งค่าแค่นี้โอเค S F Accept mission เล็กไปเจ็ดโค้ด tutorial clear Awakening โอเค เรามาเล่นกันเลย Accept โอเค อะไรเนี่ย Encounter Enemy Transmission from เอ้ย Colossal Titan Confirm เอา skip ไปโหลด โอ้ย คงจะเล่นยากหน่อยเพราะเล่นไม่เป็น โอเคมาแล้วไปสิ ไปสิครับรออะไร เอาไปไปแล้วแม่ ไปดิ เอาไปสิครับ Take down Titan เอาไททันอยู่ด้านหลัง โอ้ตรงนี้มันบินไม่ได้กำโอเคด้านหลังคุณ บินไปพร้อมกับเรา มิคาซ่าสุดจะแกร่งมั้งนะ โอเคเจอไททันแล้วหนึ่งตัว ยิงสลิง ไปแล้วก็บินท่านอยู่ทางโน้นโอเคเจอแล้วเงี้โอเคไททันอุ้ยอุ้ยอุ้ยเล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 ยเอ้ยเอ้ยอะไรสีเขียวๆโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้เหมือนจะอะไรแก่งขึ้นมั้งวิ่งเร็วโอ้โอ้โอ้มองไม่ทันโอ้ไททันอยู่นู่นนี่เอาไอ้เขียวออกเถอะโอเคไททันน้อยเล็งไปเลยเอาเอ้ยขาฟันขาโอเคขาเรียบร้อยคอไปครับเอาเลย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 เล็งก่อนบินข้ามหัวไปก่อนใครก็รายมาเยอะเนาะไปอุ้ยไม่ถึงไปลูกโอ้ยเล่นยากมากเกมนี้อ๋อเหมือนต้องให้เป็นจุดได้ไหมนะเอาไททันมาแล้วต้องเรียบร้อย <laughs> บินไปบินมาฆ่าได้เฉยเลย <coughs> โอ้งงเลยฆ่าได้ตัวที่สองที่ฆ่าได้ <coughs> โอเคคิวหนึ่งโอเคเคลียร์โอเค <coughs> เฮ้ยได้นี้มาหนึ่งอันอู้ซื้อดาบได้นะมั้ง <coughs> โอ้โอ้เน็กโอเคเดี๋ยวดาบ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 ลองดูดิเผื่อจะซื้อได้แล้วเลสโตคนแก่สเตลปิดวิแคนชันอิควิเมนต์เอาไอ้นี่มันก็โหลดนานจังเนาะมันตั้ง12 นาทีแล้วเนี่ยโอเคสติลปิดดาบอันแรก20 เบลด20 เบลดนี่เหรอโอ้โหวัตถุดิบ บายโอเคซื้อดิซื้อจริงเหรอโอเคซื้อแล้วซื้อแล้วก็โอเค ใช้ equipment <coughs> โอเค อะไรเนี่ย ดาบ stupid ดาบโง่นั่นเอง เดี๋ยวๆกดผิด นี่คืออะไร อ๋อ ที่เปลี่ยนแคสอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวกลับก่อน ขอลองเล่นอีกสักด่านหนึ่งนะ อีกสัก mission หนึ่งโอเค แล้วกลับมาที่หน้านี่อีกแล้ว <coughs> โอเค mission ต่อไป accept mission front โอเค one person accept accept skip นี่ดาบใหม่มาแล้ว เอาไงต่อละไอ้ไททันบ้าเอ้ย โอเคเจอไททันตัวแรกอย่างรวดเร็ว โอ้สามตัวเลยเหรอครับ ขอฆ่าตัวนั้นก่อนก็แล้วกัน ไปเลย ลุยลุยบินไป ตัวนี้แหละอ๋อหมุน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 เอ้ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละ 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 เอ้ยเอ๋เอาโดนจับ โดนจับ อ๋อเอ้ย หลุดแล้ว โอเค หลุดง่ายๆนี่เอง มาแล้ว มาแล้ว เออ เอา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 ขึ้นลง ขึ้นลง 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 โอ้ย หลุดว่าเดี๋ยวท่านอะไรมาอะไรเยอะวะ เอ้ย โดนจับอีกแล้ว ไปแล้ว หนีแล้ว ไม่ยุ่งละไอ้พวกนี้ ดื้อจังไอ้ฉันดื้อไอ้ดื้อ ไอ้ตัวยักษ์ดื้อ ไป มันจะบินไปฟันขายังไง โอเค ฟันขาอ๋อฟันไม่โดนอีก ฟันขา โอเคขา เอาขาไม่ขาดิเอ้ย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 พุ่งไปฟันขาสิครับ ฟัน เอาโดนจับ เออ ไม่แล้วเลยมันก็ดังมา โอเค ขอพุ่งไปฟันคอเลยก็แล้วกันนะ เอ้ยเอ้ยไททันโอ้ เยอะ <coughs> โอ้ย เยอะ เลือดจะหมดละ ตอนนี้ หนีก่อนดิ โอ้ย พลังอุลตร้าแมนสีเขียว เร็วเกินด้วยวิ่งอะ โคตรเร็วเลย โอ้โห โอ้ไททัน นู่นนี่ ขอคอก่อนเลยก็แล้วกัน ขอคอได้ไหมจ๊ะ ขอคอได้ไหมจ๊ะ ให้ขาอย่างเดียวเหรอจ๊ะ โอ้ย ยากมาก แล้วมันจะจับเราอะไรนักหนาวะ เฮ้ย คนก็อยากจะฟันสักครั้งหนึ่งดินี่ โอ้โห เด้งมาไกลเลย สลิงสิครับ เอาดิ เอาเลย เอาเลยสลิง เอ้ย เอ้ยไททันอะไรวะ เอ๊ะขาก่อนเลย โอเค ขาเกือบพังแล้ว เออเรียบร้อย ขาเรียบร้อยแล้วเฮ้ยโอ้ย ไม่โดนอีก เยอะ ครั้งนี้เยอะ เยอะ เยอะ เอาดาบหัก ดาบหักก็เตรียมใหม่สิ โอ้นี่ขา ขอขาหน่อย I want ขา ฉันต้องการขา เอ๊ะมันจะเล่นยากอะไรนักหนา แล้วมันเดินถอยหลังทำไมเว้ย ขอไปฟันคอเลยได้ไหม คอน่ะ คอน่ะ ขอคอนะคอ เอ้ย เอ้ย โดนจับอีกแล้ว <coughs> โอ้ย ปล่อยแก๊สอัดหน้าเลย โอเค เอาเท้า เท้า เอ้ย โอ้ย มันจะบ้าตาย หลุด โอเค หลุดเลือด โดนเลือด เอ๊ะพลังสีเขียว เอ้ย โอ้โห มันเร็วเกินไป เฮ้ยเอาโดนจับอีก พลังสีเขียวยังโดนจับเลย เฮ้ยหลุด โอ้ย เลือดลดไปเยอะแล้ว <coughs> โอ้ยยังฆ่าไม่ได้สักตัว อะไรมันจะเยอะ เอ๊ะ อะไรมันจะฆ่ายากขนาดนั้นเว้ย เอ๊ะไททัน เอ้ย น่ะ โดนจับกำลังจะยิงไปก็โดนจับเลย เอ๊ะ เอ๊ะ ขอฟันขาหน่อย จะฟันขาก็โดนจับ <coughs> โอ้ย ไปแล้วหนีละ แก๊สหมด แก๊สหมด ชิง โอเค เอาโดนจับ รีแก๊สก็โดนจับกำ เอ๊ะขอหลุดหน่อย ขอเป็นอิสระหน่อย เอ๊ะขอไม่โดนกินสัก10รอบได้ไหม ขอฟันขาหน่อยได้ไหม โอเค ฟันได้แล้ว ไปเลยก็แล้วกัน เอ้ยโอ้ย ขา เอาแล้วมันวิ่งไปทางนี้ โอ้ย โดนจับละ โอเคครับข้อ part นี้ เอ้ย เกมนี้ขอจบเท่านี้นะ ไม่มี part หน้าละ <coughs> โอ้ย เล่นยาก <coughs> แอะขอจบเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ